ตำนานแชมป์ เกิดขึ้นจากความท้าทาย ที่เป้าหมายไม่ใช่แค่ชนะเพื่อรางวัล แต่ชนะเพื่อสั่งสมประสบการณ์ ด้วยบทพิสูจน์บนสนามสุดโหดกับ SUV รถแข่งในตำนานที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง เพื่อสร้างสถิติที่โลกต้องจดจำ ก้าวไปอีกขั้น ด้วยอีกหนึ่งตำนานความเร็วจนถูกขนานนามเจ้าแห่งแรลลี่ กับแชมป์ 34 สนาม แต่นั่นไม่ทำให้เราต้องหยุดที่จะท้าทาย เพราะชัยชนะมีความหมายมากกว่านั้น ต้องชนะเพื่อเปลี่ยนอนาคตของยานยนต์ ด้วย DNA จากสนามแข่ง ถ่ายทอดสู่ทุกการใช้งานจริง เพื่อส่งต่อความแกร่งระดับตำนานให้ทุกเส้นทางมั่นใจและควบคุมได้อย่างแชมป์ สู่ทุกจุดหมายได้อย่างปลอดภัย พร้อมสร้างความสำเร็จใหม่ๆได้ไม่สิ้นสุด วันนี้ RalliArt พร้อมแล้วที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความเร้าใจ พร้อมความภาคภูมิใจแห่งแชมป์ เพื่อออกไปท้าทายปลุกตำนานจิตวิญญาณแห่งชัยชนะในตัวคุณ เพื่อสร้างตำนานบทใหม่ต่อไปไม่สิ้นสุด
เป็นยังไงกันบ้างคะกับตำนานนะคะที่ห่างหายไปกว่า 10 ปีนะคะ ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะกับการเปิดตัวเป็นครั้งแรกในเมืองไทยค่ะ RALLRART นะคะ ซึ่งตอนนี้ตำนานนี้กลับมาแล้วนะคะ ที่บูธ Mitsubishi Motor ประเทศไทยนะคะ ที่งาน Motor Expo ครั้งที่ 38 ซึ่งวันนี้เนี่ยถ่ายทอดมาสู่รถไม่ว่าจะเป็น Pajero ค่ะ Titan Double Cab และก็ Mega Cab เป็นยังไงงั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาดูการเปลี่ยนแปลงของรุ่น Pajero นะคะ อย่างที่บอกไปว่าเปิดตัวเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ กับตำนาน RALLY Art ค่ะ ตัวข้างเปิ้ลนะคะ รุ่น Pajero นะคะเขาตกแต่งใส่สไตล์ Rally Art สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างมาดูกันด้านหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดตกแต่งนะคะ ตรงที่กันชนหน้าเนี่ยตกแต่งด้วยชุดอุปกรณ์สีแดงแบบนี้เลย ดูเท่ดูดุในสไตล์ที่เราติดตั้งมาจากโรงงานของแท้แน่นอน แล้วก็รอบๆคันนะคะเขาตกแต่งด้วยสติ๊กเกอร์นะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ถึงสไตล์ Rally Art จริงๆ ซึ่งเป็นตำนานตั้งแต่ยุค 80-90 ทุกคนต้องรู้จักกันนะคะ และนอกเหนือจากนั้นมีอะไรเพิ่มอีกนี่ ตัวกันสาดโคลนฝุ่น มีให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้วยค่ะ ด้านหลังยังมีเรื่องของชุดตกแต่งที่เป็น Rally Art นั่นก็คือนี่เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะจ๊ะ นี่ชุดตกแต่งสีแดง แล้วเขาจะเน้นเป็นโทนดำเนี่ยซะเยอะนะคะ ตัวรถสีขาว แต่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตกแต่งเนี่ยครีบฉลามเนี่ยเขาก็จะเป็นสีดำหลังคาดำดูเท่ดูดุติดตั้งของแท้จากโรงงาน มาชมคันจริงกันได้ที่งาน Motor Expo ค่ะ และนอกเหนือนะคะจากตำนาน Rally Art แล้วนะคะ ทาง Mitsubishi Motors ประเทศไทยจำกัดยังมีรถอีกหลากหลายรุ่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปพบข้อมูลดีๆจากท่านผู้บริหารของเรากันดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors นะครับ แล้วก็พบกันอีกแล้วครับในงาน Motor Expo ครั้งที่ 38 นะครับ ก็จัดขึ้นที่เมืองทองธานีเช่นเคย ปีนี้ครับ Mitsubishi Motors ของเราก็เป็นการเปิดตัวนะครับ การกลับมาอีกครั้งนะครับของMotorsport อย่าง Rally Art นะครับ ก็ในงานนี้นะครับเราก็มีทำการเปิดตัวนะครับ อย่างข้างหลังผมนี่เลยนะครับ เป็น Mitsubishi Pajero Sport Rally Art นะครับ แล้วก็เรายังมี Mitsubishi Triton Rally Art นะครับมาอีกด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นการเปิดตัวการกลับมานะครับอีกครั้งหนึ่งของ Rally Art นะครับในรอบ 11 ปีนะครับเป็นครั้งแรกของโลกเลย นอกจากนั้นครับในงานนะครับเราได้นำรถจาก Mitsubishi Auto Gallery ประเทศญี่ปุ่น เป็นรถระดับตำนานตัวจริงเลยนะครับ ก็จะเป็น Mitsubishi 1985 นะครับ Pajero นะครับตัวนี้เป็นตัวแข่งนะครับได้แชมป์ด้วยนะครับใน Dakar Rally นะครับในปี 1985 นะครับเราเอาตัวจริงนะครับเสียงจริงตัวจริงมาโชว์กันเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นครับเรายังมีตัว Lancer WRC 05 นะครับ ซึ่งก็เป็นรถแข่งนะครับใน World Rally Championship หรือ WRC นั่นเองนะครับในปี 2005 นะครับ คันนี้ก็เป็นรุ่นที่ Mitsubishi Lancer นะครับลงแข่งเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับใน WRC เอามาจัดแสดงด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ปีนี้ครับโอกาสพิเศษครบรอบ 60 ปีนะครับ เราเลยถือโอกาสนะครับนำเจ้าสามล้อ Leo นะครับซึ่งก็เป็น Mitsubishi นะครับรุ่นแรกที่จำหน่ายในประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็ต้องย้อนหลังกลับไป 60 ปีเลยครับ ในปี 2504 นะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ ผมก็ยืมมาจาก museum นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับมาจัดแสดงให้กับพี่น้องชาวไทยได้ชมกันนะครับ แล้วก็ในงานนี้ครับ นอกเหนือจากตัว Rally Art Edition แล้วนะครับ เรายังมี Xpander Special Edition นะครับ ซึ่งก็เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับที่เพิ่งทำการเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับมาจัดแสดงอีกด้วยนะครับพร้อมกับรถยนต์ Mitsubishi ทุกรุ่นนะครับมาจัดแสดงพร้อมกัน และแน่นอนครับ เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ดีๆ ไว้ใช้สักคันนะครับผมขออนุญาตไฮไลท์ตรงนี้เลยครับ ตัว Xpander และ Xpander Cross อันนี้เราก็มีเงื่อนไขพิเศษนะครับยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับรับไปเลยครับ ดอกเบี้ย 0% 48 เดือน ฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษา 5 ปีนะครับฟรี Roadside Assistance นะครับช่วยเหลือบนท้องถนน 5 ปีเช่นกันนะครับแล้วก็ประกันภัยชั้น 1 1 ปี ทั้งหมดนี้ไม่ต้องเลือกครับ รับไปได้หมดเลยครับสำหรับตัว Xpander และ Xpander Cross นะครับแล้วสำหรับโปรโมชั่นมีความแตกต่างหลากหลายกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวน์น้อยนะครับผ่อนนานดอกเบี้ยต่ำนะครับอันนี้ก็อยากจะให้มาพูดคุยนะครับกับทางพนักงานขายของเรานะครับซึ่งน้องๆก็จะจัดนะครับแพ็กเกจที่เหมาะสมกับคุณลูกค้าแต่ละท่านนะครับอย่างแน่นอน และผมมั่นใจว่าอันนี้ก็จะเป็น offer ที่ดีที่สุดแห่งปีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พิเศษไปกว่านั้นครับมี on top promotion เข้าไปด้วยในแคมเปญ 60 ปีแจก 60 ล้านนะครับของ Mitsubishi Motors ในประเทศไทย อันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับ ก็สำหรับลูกค้าที่จองและออกรถภายใน 31 ธันวาคมศกนี้นะครับ ก็จะได้สิทธิ์นะครับร่วมลุ้นจับฉลากนะครับ ครั้งนี้จับใหญ่สุดเลยครับผม รางวัลใหญ่นะครับ ทองคำหนัก 60 บาทนะครับ 6 รางวัลด้วยกันนะครับ พร้อมของรางวัลอื่นๆนะครับรวมมูลค่า 60 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อพวก Special Edition ของเรานะครับในรุ่น 60 ปีนะครับ ก็จะมีส่วนร่วมในการบริจาคนะครับให้กับมูลนิธิทั้ง 3 แห่งนะครับ อาทิเช่นมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ แล้วก็โรงพยาบาลนะครับรามาธิบดีเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็อยากให้คุณลูกค้านะครับท่านใดที่กำลังมองหารถดีๆ ไว้ใช้สักคันนะครับ ได้แวะมาชมกันที่บูธ Mitsubishi Motors ที่งาน Motor Expo นะครับ มาชมกันก่อนชอบรุ่นไหนชอบแบบไหนนะครับ เรามีรถ Test Drive นะครับ รอให้บริการอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ลองขับกันก่อนครับ ดีก็มาคุยกันในเรื่องเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ออกรถกันไปนะครับ ไม่อยากให้พลาดโอกาสพิเศษอันนี้ครับผม ก็พบกันครับที่งาน Motor Expo ครับที่บูธ Mitsubishi Motors ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อมูลดีๆ จากท่านผู้บริหารของเรานะคะ จากค่าย Mitsubishi มอเตอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจสามารถเข้ามาดูรถคันจริงได้ที่บูธ Mitsubishi นะคะที่งาน Motor Expo ครั้งที่ 38 ค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ เยอะแยะมากมาย ซึ่งมีรถหลากหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Outlander ค่ะ หรือ Xpander นะคะ อย่าเชื่อจนกว่าจะได้มาสัมผัส และก็มาสอบถามโปรโมชั่นค่ะ ก่อนทิ้งท้ายไปนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในเพจ Facebook carswaii.com หรือช่อง YouTube carswaii Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย